ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເນາະ <laughs> ວັນນີ້ມາພົບກັບນ້ອງອູ່ ມາພົບກັບຊ່ອງນ້ອງอู่ล้องชาน ມື້ນີ້ພວກເຮົາພາກັນຕື່ນແຕ່ເຊົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວລະເດີ້ ຊິພາກັນໄປຖາງປ່າສວນຢາງເນາະ ເອົາໂຕ້ຍໄປທົດລອງຖາງປ່າສວນຢາງເບິ່ງ ເພາະວ່າໂຕ້ຍບໍ່ເຄີຍເຮັດວຽກເທື່ອ ກໍເລີຍຊິເອົາໄປທົດລອງ ເບິ່ງ
ປ້າ ບໍ່ ເຄີຍເຮັດວຽກວ່າຊັ້ນ
ໂອ້ ບໍ່ເຄີຍ ເຮັດວຽກ
ປະທ້ວງ ได้ดิ
ບໍ່ເຄີຍເຮັດວຽກແບບນີ້
ປະທ້ວງได้เออใครแน่
ເອີ ບໍ່ເຄີຍເຮັດວຽກແບບນີ້ ກໍເລີຍວ່າຊິເອົາໂຕ້ຍໄປທົດລອງ ເປັນໜູທົດລອງເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ບໍ່ ວ່າຊິຖາງໂອເຄບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນແນວໃດ ໄປ ດຽວ ໄປ
ไปถางหญ้าแลกข้าวเนาะ
ຖາງຫຍ້າແລກເຂົ້າ
ไป
<laughs> ເອົ້າ ເອົ້າ
บ่เลยก็ให้มันได้อยู่เนาะ
ເອີຍ ມາ ມາແທ້ ມາແທ້ <laughs> ທຸກຄົນທາງເຂົ້າມາສວນຢາງນ້ອງອູ່ນີ້ເປັນເຮືອນຂອງຄົນຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະ ເວລາໝາເຂົາເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າຈະແບບ ໝາບ້ານເຮົາ ເຮົາຊິວ່າເຊະເຊະຈັ່ງຊີ້ເນາະ ເຂົາ ແຕ່ວ່າໝາເພິ່ນບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້ເຊະນະ ມັນຊິແລ່ນນຳເຮົາຢູ່ແຫຼະ ຖ້າເຮົາຕ້ອງເວົ້າວ່າ ເອົ້າ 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 ກໍຄືໃນຄວາມໝາຍແປພາສາລາວກໍແປວ່າໝາ ເຮົາຕ້ອງວ່າມາ ມາ ມາ ເອົ້າ ເອົ້າ ເອົ້າ
ก็คนละห้าก็บ่
อันเดอ ว่าวอะไร เธอว่าฉันมั่วเหรอ จะบ้าเหรอ ฉันไม่ได้มั่ว ถามแม่ฉันสิ แม่ฉันก็ยังเอ้าเอ้าอยู่เลย ทางขึ้นสวนยาง ตามทางนี่ก็เป็นมัน 5 นาทีเนาะ
ไก่ปลา
ฮะ
ไก่ปลา
เออ <laughs> ไก่ป่า ฮะทุกคน โอ้ สวนยาง
ป้ามออกนอกไปไร
แมน ค่อยกรีดยางตัวมีดที่เขากรีดนี่บ่เป็น มันเซาะเซาะขึ้นนะ มันแบบเซาะลงอันนี้เป็นอยู่ ไป โต้ย อันนี้ไม่อันนั้นโต้ย นี่มากระบก
ตัวควายงัวควายมักกินน่ะตัวละขี้เอาแล้วเขาก็ไปกินตอนตัว
พากินหมดแล้ว แม่น yes sir ถูกต้องแล้ว นี่ เตาถ่าน แต่ก่อนพ่อที่เตาถ่านอยู่นี่สูง ใหญ่หัว
เตาถ่านเก่า
แม่น
โอ้เป็นหยังข้างเทิงคือมีหญ้าออกว่ะส่วนยาง
เออการแหละมาถางหญ้าถึงนี่แหละ
ข้อยแล้วบ่เข้าใจเลยเป็นหยัง
เป็นหยัง มันบ่ถึกแสงแดดหลายเดิอันนี้นะ หญ้ามันก็บ่ออกตัวแล้วมันถึกแสงแดดหลาย มันได้รับวิตามินดีหลาย
อืม
เออตกลงอื้อนี่เข้าใจหรือบ่เข้าใจ เขาอื้อไปทันอะไรมา
อือนั่นใช่แหละ
นี่ ตัวนี้บ่หลาย ออกบ่หลาย ไม่เดียวนะ เฮามาโดนเติบ เฮาถางเลยหากันได้นี่ มานี่
อืมอันนี้แหละค่อยๆไป
<laughs>
ไปซ่าแต่ละเอียดนะ
เป็นเด้อ เตยบอกว่าอันนี้เป็นอาชีพเก่าเตย
ไปเฮ็ดซื่อ
เคยเห็นซื่อๆ โอ้ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ยังอีกประมาณโอ้หมดนี่ต้อยถางหญ้าสวนยางแล้วหมดจังเมือ ถางหญ้าสวนยางแล้วหมดจังเมือ
โอ้สนิทซื่อ
อึนน่ะจะไปย่านจะสุไปย่าน
ๆย่าน
อึนน่ะ พี่ว่าขี้หิน ถางสามีซื้อไปย่าน ซื้อไปย่านนางคำเว้ยซื้อไปย่าน แม่จันอยู่ลุมพุ่น นี่เกียงมาละแถวนี้เนาะฟิ พุ่น พุ่น <laughs> เนี่ยทุกคน
ตัวนั้นดี
<laughs> ต้องถ่ายเอาดังดีๆนี่เนาะทุกคนหลังจากที่ถางหญ้าอยู่ถึงหันแล้ว แล้วก็สิพากันกลับ แต่ว่าสิกลับจักหน่อยอะสิมาบอกให้ทุกคนฮู้เนาะเป็นหยังช่องเก่าโต้ยหันมันแบบยอดซับเท่าไหร่ก็โต้ย 3,000 เท่าใด
3,480ที่บอกหรือว่า 3,680 นี่แหละ
ประมาณนี้เนาะ อันเป็นหยังมันจังค่อยแบบถูกปิดจังค่อยแบบว่าอันสร้างรายได้บ่ได้
ย้อนว่าอู้ไปกวนโฆษณา
ไม่เอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> มันก็หลายปัจจัยเนาะเพราะว่า Gmail ก็เป็น Gmail เก่าแน่
อืม
สมัยตั้งแต่เรียนม.5 ม.6 พุ่นแล้วก็
อืม
Gmail ก็ใช้งานมาหลายแล้วนะบ่จักล็อกอินหยังต่อล็อกอินหยัง
อืม
แล้วก็มาก็มาเจอปัญหาสร้างรายได้มาใหม่ๆแล้วก็ถูกปิด
แท้จริงหั้นน่ะมันมีปัญหาตั้งแต่มื้อแบบสร้างรายได้อะเดะ
แม่นๆ
อันขั้นตอนที่สองอันตัวที่ขอ AdSense หั้นน่ะบ่ได้แล้ว
แม่นแดงเปื้อเอาแดงเปื้อเอา
แดงเป๊อะแล้วเขาแล้วนี่เขาแล้วบอกว่าชื่อโตชื่อโต้ยอะชื่อประกันหั้นน่ะเคยมี AdSense แล้วประมาณนี้เนาะโต้ยเนาะ
แม่นทั้งๆที่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ทั้งๆที่บ่เคยแบบบ่เคยเฮ็ด YouTube จักเทื่อแล้วชื่อนี่ก็บ่เคยแบบอันแบบว่าอันเอาไปใช้ในอันเดอเลยซี้หั้นน่ะแล้วเขาเว้าว่าเคยมี AdSense มาแล้วซี้หั้นน่ะแล้วก็เลยเฮ็ดให้ต่อขั้นตอนสองหั้นเปิดสร้างรายได้บ่ได้แล้วหลังจากนั้นแล้วผ่านมาจักทิศก่อนจั่งค่อยเปิดสร้างรายได้ได้
ประมาณทิศกว่าๆแหละมีอ้ายอันอุดรเราอยู่หงสาทางไชยาพู้นแหละเพิ่นเฮ็ดให้
ไอ้อุดร เออ
แล้วเราได้บัดนี้
แล้วได้
ขั้นตอน3ก็ได้เปิดสร้างรายได้ก็ได้
เออเปิดสร้างรายได้ได้มื้อหนึ่งบัดนี้ฮอดมื้อบ่มื้อหนึ่งเพราะว่ามีเงินขึ้นแล้วเดะ
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
เปิดสร้างรายได้ได้มื้อหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกปิดสร้างรายได้เท่าทุกมื้อนี้เลยก็คือบ่สามารถเปิดได้มัน
ซุมื้อนี่ก็ยังงงอยู่ว่าถูกปิดญ้อนหยังสาเหตุหยัง
เออ อืมถูกปิดญ้อนหยัง
แล้วมันก็คาใจอยู่นี่ว่ามันสิปิดก็ปิดบ่แท้เรายังสามารถอัปคลิปได้ปกติ
อืม
คันปิดแล้วก็บล็อกแล้วก็ดำไปเลยสินะ
บางคนก็บอกว่ารอท่าให้มันปลดบล็อกประมาณ90มื้อจั่งสิสามารถช่องกลับคืนมาได้เดี๋ยวนี้จักมื้อละ
บ่มั่นใจคือแต่ว่าบ่ฮอด90เทื่อ
ยังบ่ฮอด90เนาะก็เลยเฮ็ดให้แต่ว่าเบิ่งตาม
หรือว่าฮอดแล้ววะ
ที่เขาเขียนมาหั้นน่ะเขาเว้าว่ามันเป็นการใช้มีแบบคล้ายๆแบบว่าเราปั๊มโฆษณาหั้นน่ะ
แม่นๆๆ
คล้ายๆปั๊มโฆษณาคล้ายๆแบบว่าสมมุติเนาะสมมุติว่าอู่หั้นมักชื่นชอบในช่องโต้ยซี้หั้นน่ะแล้วสมมุติว่ามีโฆษณาเข้าแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งแบบว่าเบิ่งโฆษณาให้บ่กดข้ามจักเทื่อหั้นน่ะแล้วบางเทื่อเขาจงใจคิดว่าเรานี่เป็นคนปั๊ม
บ่กดข้ามจักเทื่อ แม่นๆ
จงใจปั๊มโฆษณาน่ะเฮ็ดเลยเฮ็ดให้ช่องมันถูกปิดประมาณนี้เนาะสาเหตุที่เขาเขียนมาหั้นน่ะก็เลยพากันคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุประมาณนี้บ่ซี้หั้นน่ะแล้วเดี๋ยวนี้หั้นช่องหั้นก็คือมันปิดสร้างรายได้มันปิด AdSense เราแต่ว่าอัปคลิปโหลดคลิปอันเดอลงได้ปกติช่องนะหั้นน่ะแล้วบัดนี้สิท่าไปท่ามาท่ามันก็2เดือนแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น2เดือนกว่าๆแล้ว
2เดือนกว่าๆละก็เลยโต้ยก็เลยตัดสินใจเปิดช่องใหม่เนาะก็ เป็นช่อง BKH trip สองล้อเที่ยวลาว X2
ช่องเราเที่ยวลาว X2
ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านกฎ YouTube สมัครสร้างรายได้แม่นหยังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนซื้อที่สมัครสร้างรายได้นั่นก็คือจะบ่ได้ใส่ชื่อโต่ยเนาะเพราะว่าถ้าใส่ชื่อโต่ยอีกก็สิมีปัญหาเพราะว่าตัวเก่าก็มีปัญหาก็เลยใส่ชื่อพ่อเนาะก็เลยใส่ชื่ออันพ่อหั้นแล้วก็เลยผ่านสินะก็คือเดี๋ยวนี้หั้นรอเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็สะสมเหรียญไปเรื่อยๆรอท่าพินมาประมาณนี้ก็ถือว่าโต่ยก็เป็นคนที่มีความอดทน
แม่น แม่น พยายาม
พยายามสุดๆเลยเนาะธรรมดานี่บางคนอันนี้เราบ่ได้เว้ากวมรวมทุกคนเนาะบางคนนี่อาจจะท้อไปตั้งแต่มื้อที่แบบช่องถูกปิดละได้เพราะว่าก่อนสิได้มา 3,000 มันก็บ่ง่ายๆเนาะ
แม่น
เสียดายยอดวิวด้วยเนาะฮอดแสนบ่
ยอดวิวก็เสียดายโอ้ย 120,000
อันคลิ
เฉพาะคลิปเดียวเดะ
ปดอนซิงซูนั่นตั่ว
ตอนซิกซู
120,000มีคนถามอีกเนาะว่าโต่ยมาอยู่ล้องซานจั่งซี้แล้วมื้อใดสิเมือมื้อใดสิเมือ
ยังบ่รู้เทื่อ
เพราะว่ามันล้องซานมันไปมายากมันบ่คือแต่กี้เข้ามาก็เข้ามายากส่วนออกไปนี่ออกไปง่ายอยู่นี่นะออกไปนี่ง่ายนะแต่เข้ามานี่ยากขนาดใดโต่ยก่อนสิเข้ามาได้นี่ก็บ่แม่นของง่ายๆให้ทุกคนที่สิเข้ามาได้เพราะว่ามันมีโควิดแต่ว่าอยู่เวียงจันทน์หรือว่าไปตามแขวงอื่นคือหลวงพระบางหรืออันใดนี้ก็สามารถเดินทางไปได้ปกติแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นมีรถไฟลาวจีนไปบ่โต่ย
แม่น จัดไปตั่วสิท่าหยัง
<laughs> อูกับโต่ยมีความคิดว่ากับช่องหนึ่งอีกเนาะคือไอ้ทิวเนาะว่าสิพากันไป
มือแตกเลย
มือแตก <laughs> ว่าสิพากันไปอุดมไซแต่ว่าสิขี่รถไฟไปสิขี่รถไฟไปก็คือจะไปอยู่ไปลงหลวงพระบางก่อนว่าโต่ย
ไปลงหลวงพระบางประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อ
หลังจากนั้นก็ขี่รถไฟจากหลวงพระบางไปอุดมไซต่อ
เพราะว่า แม่นไปนอนบ้านอ้ายทิว
ไปนอนบ้านไอ้ทิว
หลังจากนั้นก็สิมีแผนไปฮอดพงสะลอกพงสาลีพู้นแหล้วเนาะ
แม่นๆๆแต่ว่าในการไปเที่ยวของพวกเราอาจจะบ่ได้เข้าในชุมชนแบบนะหั้นนะสิแบบเที่ยวแบบอยู่ในเขตนอกๆไปภูไปผาอะไรประมาณนี้แหละนี่มันก็เป็นความฝันของอูอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือการไปเที่ยวให้มันทั่วประเทศลาวแต่ว่าก็ยังบ่ทั่วเลยทางเหนือหาแต่ไปได้แต่ซำเหนือกับเชียงขวาง
ไปเรื่อยๆ แม่น ไป แม่น แต่ก็น่าเสียดายเนาะทุกคนเนาะที่ว่ามีแต่ข้อยอ้ายทิวแล้วก็เมียเลาไปอู่สิอยู่บ้าน
ว้าวะ <laughs> ข้อยก็สิไป <laughs> โอ้ยตอนข้อยบ่ไปบ่ม่วนดอกโต่ย
ม่วนอยู่เดะข้อยว่า
โมโอ๊ยสิไปว่าซั้นข้อยบ่ไปบ่มีผู้ใดเป็นครูกีฬาให้เจ้าได้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าอยากไปหลวงพระบางก็อยากไปอยู่เนาะอาจสิไปถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆโอ้บ่เล็กบ่น้อยแหละ
ถ่ายหลายเลยแหล้วเนาะ
บ่รู้ ถ่ายหลายแล้วแหละอยู่หลวงพระบางไปเอาบรรยากาศอยู่หลวงพระบางมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะซึ่งอูก็บ่เคยไปแล้วก็อยากไปคือกันเนาะการไปของเราก็คือจะเป็นการไปแบบอันประหยัดประหยัด save ๆ <laughs> เพราะว่า
เซฟๆอีหลี
เราสิเอาเงินไว้ขี่รถไฟกลับมาหั้นนะค่ารถ
แม่นเพราะว่าแผนพวกเราไปแบบบ่ได้ไปแบบว่าดำมื้อสองมื้อสามมื้อซี้นะเราไปแบบ
แม่นพวกเราสิไปข้ามปี
ຂ້າມປີແລ້ວກໍໄປແບບບໍ່ມີກຳນົດເລີຍນະວ່າມື້ໃດຊິກັບ ໄປຈົນແບບເລື້ອຍໆເລື້ອຍໆ
ໄປເລື້ອຍໆ
ຊິກັບມື້ໃດກໍ
ແລ້ວກໍ
ຕາມດວງຊະຕາແຫຼະ
ຕາມດວງຊະຕາ ລອງຈັກຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດຫັ້ນນະທຸກຄົນ ທຸກຄົນເຫັນບໍ່ ຄືອ້າຍເຂົາ ອ້າຍອັນແນ່ໄປ ອັນນັ້ນເພິ່ນກໍບໍ່ມີແຜນແບບໄປເລື້ອຍໆຊີ້ນະ ເຊິ່ງນັ້ນກໍເປັນຄວາມຝັນຂອງອູ່ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຄືຢາກໄປແບບນັ້ນ ແລ້ວກໍມີອີກໜຶ່ງທຣິບໂຕຍ ເຮົາເວົ້າກັນຕອນນັ້ນດິ ທຣິບໄປໃຕ້
ໄປໃຕ້
ເອີ ຢາກໄປໃຕ້ ຢາກຂີ່ລົດຈັກລົງໃຕ້ນະທຸກຄົນ ແບບຊ່ວງນີ້ຂີ່ລົດໂດຍສານມັນກະຫຍຸ້ງຍາກເນາະ ກໍເລີຍວ່າຊິຂີ່ລົດຈັກລົງໃຕ້ແຕ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນລົງໄປຮອດປາກເຊ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າເຊກອງກັບອັດຕະປືນີ້ຊິໄປໄດ້ບໍ່ ແຕ່ວ່າເຊກອງອູ່ເຄີຍໄປເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຊກອງໃນຕົວເມືອງມັນສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວບໍ່ປານໃດ ມັນຕ້ອງອອກໄປນອກເມືອງ ໄປເມືອງອັນອື່ນ ໄປເມືອງທີ່ ເຈົ້າເຫັນໃນອັນນັ້ນບໍ່ ທີ່ເຂົາສູບບັ້ງຊາໃຫຍ່ໆ ອັນເດີຫັ້ນນະ ເປັນບ້ານຊົນເຜົ່າຫັ້ນນະ ຢາກໄປບ້ານແບບນັ້ນຫັ້ນ ແຕ່ວ່າ
ເຈົ້າຢາກໄປລອງສູບ
ບໍ່ ຂ້ອຍຢາກໄປເຫັນ ຂ້ອຍຢາກໄປເຫັນ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢາກລອງສູບ ແຕ່ວ່າຄວາມໝາຍວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາໄປຮອດຫັ້ນລະ ເຂົາຊິອະນຸຍາດເຮົາໃຫ້ເຮົາເຂົ້າບ້ານເຂົ້າເມືອງ
ນີ້ແຫຼະບັນຫາ
ນີ້ແຫຼະບັນຫານະ ກໍຄືບັນຫາ
ສິ່ງທ້າທາຍ
ເຮົາພາກັນໄປ ເຮົາພาກັນວ່າຊິໄປແບບປະຢັດປະຢັດລະ ຊິພາກັນເອົາເຕັນໄປຄົນລະດາງ ແລ້ວໄປນອນວັດ
ຄົນລະດາງວ່າຊັ້ນ
ຄົນລະດາງ ມັນຄື
ຄົນລະດາງກໍໄດ້ ເອົ້າ
<laughs> ຄົນລະອັນ ແລ້ວກໍໄປນອນວັດ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງຊິໄດ້ປະຢັດເງິນຫັ້ນນະ ຕື່ນເຊົ້າມາກໍກິນເຂົ້າວັດ ແລ້ວກໍຈັ່ງຄ່ອຍອອກມາຊີ້
ກະແຜນກໍແນວນັ້ນຢູ່ແລ້ວເນາະ ເຮົາໄປແບບເຊຟໆ ເງິນກໍບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ເສຍຫຼາຍ
ແມ່ນ ທ່ຽວຈັ່ງໃດໃຫ້ໄດ້ ທ່ຽວຈັ່ງໃດໃຫ້ທົ່ວລາວ ແຕ່ວ່າປະຢັດເງິນຫັ້ນນະ ປະຢັດເງິນ
ທີ່ຈິງຄັນວ່າເຮົາທ່ຽວແບບຟຸມເຟືອຍໄປ ເຮົາກໍໄປໃສບໍ່ ໄປບໍ່ຮອດໃສ
ແມ່ນ
ທີ່ວ່າຫຼັກໆທີ່ເຮົາຊິເສຍກໍຄື
ຄ່າລົດ
ຄ່າທ່ຽວຈັກໄປກໍຄ່ານ້ຳມັນ
ແມ່ນ
ຄ່າສ້ອມແຊມລົດ
ສ້ອມແຊມລົດ ປະມານນັ້ນ
ປະມານນີ້
ສົມມຸດເຮົາວາງງົບຢູ່ປະມານ 2 ລ້ານນີ້ ປະມານ 7-8 ພັນບາດທຸກຄົນ ຄັນວ່າ 7-8 ພັນບາດນີ້ ອູ່ຄິດວ່າການທ່ຽວທາງພາກເໜືອປະມານ 10 ປາຍກວ່າມື້ນີ້ ຢູ່ລອດ ຢູ່ລອດ ໜ້າຈະຢູ່ລອດ
ລອດ ເພາະວ່າເຮົາເອົາຊີ້ນຕ່ອງໄປແຕ່ເຮືອນ ຕຳແຈ່ວໄປແຕ່ເຮືອນ
ໄປຊື້ເຂົ້າກິນ
ກິນລະມື້ລະ 5,000
<laughs> ຄືດຽວກິນມື້ລະ 5,000 ທຸກຍາກແຮງເນາະ ທ່ຽວສະໄໝນີ້
<laughs> ໃຫ້ແມ່ຈັນເຮັດແຈ່ວໃສ່ບັ້ງໃຫຍ່ໆໄປ
<laughs> ບໍ່ເຮັດອັນເດີເລີຍ ກັບມາແລ້ວເຈັບກະເພາະຕາຍ <laughs> ບໍ່ເຮັດໄດ້ກິນແຈ່ວ <laughs> ກະປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ກະຝາກທຸກຄົນເຂົ້າໄປຕິດຕາມຊ່ອງໂຕຍແດ່ ແລ້ວກະຝາກທຸກຄົນເຂົ້າໄປຕິດຕາມຊ່ອງຕຸກຕາ ແລ້ວກະຊ່ອງກຸກກິກເອເດີ ພວກເຮົາມີແຜນສີ່ໄອ້ນ້ອງ ພວກເຮົາຊິພາກັนໄປນອນຜາແອ່ນເດີທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າການໄປນອນຜາແອ່ນຄັ້ງນີ້ກໍຄືຈະບໍ່ເອົາຂອງກິນໄປເລີຍ ເອົາແຕ່ແບບອຸປະກອນທີ່ຈະໄປແຕ່ງກິນ ແຕ່ວ່າກັບເຄື່ອງປຸງທີ່ຈະໄປແຕ່ງ ແຕ່ວ່າຂອງກິນເຮົາຊິໄປຫາຢູ່ທາງໜ້າເນາະ
ເຂົ້າໄດ້ບໍ່?
ເອີ ກັບເຂົ້າ ເຂົ້າຕ້ອງເອົາໄປ ກັບເຂົ້າເອົາໄປ ແລ້ວກະຊິໄປຫາກິນຢູ່ທາງໜ້າ ກໍຄືຫາໜໍ່ມາແກງ ແລ້ວກະຊ້ອນປູຊ້ອນປາຢູ່ນ້ຳຫົ່ມເນາະ ຕອນທີ່ອູ້ກັບຕຸກໄປ
ເອົາປາແດກເອົາຫຍັງໄປໄວ້ເຮັດເອາະນຳ
ແມ່ນໆ ແຊບໆ ນີ້ປະມານນີ້ເນາະ ແລ້ວກະຊິມີໄປ ຊິມີໄປນອນຢູ່516 ໄປບໍ່
ໄປ
ຄັນໄປໄດ້ເດ້ ເພາະວ່າຮູ້ສຶກວ່າມີຄົນຕິດເຊື້ອໂຄວິດ ແລ້ວບໍ່ຮູ້ເຂົາຊິອະນຸຍາດໃຫ້ໄປ ບໍ່
ແມ່ນ ມີຕິດຄົນໜຶ່ງ
ມີຕິດຜູ້ໜຶ່ງ ອັນຊິອັນໄປນອນຢູ່516 ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືຢາກໄປ ຄືຢາກໄປພູຜາດ່າງດຽວນີ້ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກກໍຄື ເຂົາຊິໃຫ້ເຮົາເຂົ້າບ້ານຫ້ວຍປຸງບໍ່ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງຂີ່ເຮືອຂ້າມພີໄປຮອດຫ້ວຍປຸງ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍຕ້ອງໃຫ້ຄົນຢູ່ບ້ານຫ້ວຍປຸງຫັ້ນນະເປັນຄົນນຳທາງໃຫ້ເຮົາຂຶ້ນພູຜາດ່າງຊີ້ນະ ແລ້ວວ່າເພາະວ່າບາດຂາກັບມາເຮົາຕ້ອງໃຫ້ຄົນຢູ່ບ້ານຫ້ວຍປຸງມາສົ່ງເຮົາຢູ່516ອີກຊີ້ນະ ມັນຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກຂອງມັນກໍປະມານນີ້ ນ້ຳບໍ່ແມ່ນໝໍ້ໆເດ້ ກວ້າງເດ້ ເຮົາຊິຂີ່ເຮືອຂ້າມ ເຈົ້າເບິ່ງແມ້
ກວ້າງແທ ຂີ່ເຮືອໄປບໍ່ແມ່ນ 30-40 ນາທີພຸ້ນຫວາ ຈຶ່ງຊິຮອດ
ຄັນຊິບໍ່ກົວເດ້
ຫຶ
ຄັນຊິບໍ່ ກົວ
ຊົ່ວໂມງ ຊົ່ວໂມງປາຍອ່ະ
ເພາະວ່າພໍ່ບອກວ່າໄປຮອດບ້ານຫ້ວຍປຸງກໍສ່ຳຮອດນາເຂື່ອນແລ້ວວ່າຊັ້ນ ນາເຂື່ອນກໍທ່າລາດພຸ້ນ ເດ້
ເອົ້າ ບໍ່ແມ່ນບ່ອນຕີນທີ່ເຮົາຊີ້ໃສ່ຫັ້ນຫວາ
ຕີນທີ່ເຮົາຊີ້ ແຕ່ວ່າບ້ານຫ້ວຍປຸງເຮົາເບິ່ງບໍ່ເຫັນເດ້
ແຕ່ວ່າບ່ອນເຮົາຊີ້ໃສ່ມັນກໍໜ້າຈະຮອດ
ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນໃຫຍ່ຫຼາຍ ເຫັນແລ້ວຮູ້ ສຶກຢ້ານໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ຮູ້ສຶກຢ້ານ ເພາະວ່ານ້ຳມັນກວ້າງແຮງ
ກວ້າງ ກວ້າງອີ່ຫຼີ ເປັນຫຍັງດອກ ເອົາເສື້ອຊູຊີບໄປເອົາ
ໂອ້ ຂ້ອຍມີอะเด้ เจ้าเด้ ກະຕຸກ
ຂ້ອຍກະຕຸກອັນນັ້ນ <laughs>
<laughs> ເອົາ <laughs> ຂ້ອຍວ່າເອົາກະຕຸກຫ້ອຍໃສ່ຄໍເອົາ ທຸກຄົນປະມານນີ້ເລີຍເນາະ ຕອນນີ້ອູ້ກັບໂຕ້ຍກັບອີແມ່ກະຊິພາກັນຍ່າງກັບເຮືອນກ່ອນ ອັນມື້ນີ້ກິດຈະກຳເຮົາກໍປະມານນີ້ ພາໂຕ້ຍມາຖາງຫຍ້າຢູ່ສວນຢາງ ແບບວ່າຢູ່ ບ້ານທ່ານ
ແຕກ ສາມມື
ຢ່າดิ่ງດຽວດາຍ ປັ້ນງົວປັ້ນຄວາຍໃຫ້ລູກທ່ານຫຼິ້ນ ຢູ່ບ້ານອູ້ບໍ່ມີງົວມີຄວາຍໃຫ້ປັ້ນ ກໍຕ້ອງພາກັນມາຖາງສວນຢາງ
ມືດຳນີ້ບໍ່ຫຍັງເດ ມັນແຕກນີ້ ແຕກນີ້ ແລ້ວກໍແຕກນີ້ ແລ້ວກໍກຳມັນຫຍ້າ ຄົນເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຫຍ້າຝຣັ່ງຫວາ ແຕ່ ບ້ານ ຂ້ອຍເອີ້ນຫຍ້າຂີ້ລໍ້
ຫຍ້າ ຝຣັ່ງ ຫຍ້າຂີ້ລໍ
<laughs> ເບິ່ງບ້ານເຂົາເຈົ້າເອີ້ນຫຍັງວະ ມີບໍ່ຫຍ້າ
ຫຍ້າຫຍັງ ບໍ່ມີຢູ່ນີ້
ໜ້າຈະບໍ່ມີດອກເນາະ ບໍ່ແມ່ນອັນນີ້
ອັນນີ້ແມ່ນອັນຜັກກູດງ່ອງ
ກູດລະງ່ອງໆ ເສືອ
ໃບຜັກ ກູດງ່ອງ <laughs> ທຸກຄົນ ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ บ๊ายบาย
ໄປ ຢ່າລືມໄປກົດໄລ ກົດ Subscribe ຊ່ອງ BK trip 2 ล้อเที่ยวลาว X2 ເດີ້ ຂໍຂອບໃຈເດີ້ທຸກຄົນເດີ້
บ๊ายบาย.